บินลัดฟ้าเพื่อเปิดตัวแฟนใหม่ เปิดชีวิตกุ๊กกิ๊กกชกร เลิกพระเอกหนึ่งครั้ง เปิดตัวคนใหม่ไกลถึงต่างแดน เรื่องหัวใจก็เรื่อยๆ มีคนคุยก็ดูดูกันไปก่อน ตอนนี้ก็เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีใครมาประมาณสองปี ตอนนี้ก็เริ่มคลายความเครียดตัวเองมากขึ้น ให้เวลาเป็นตัวรักษา ตอนนี้ก็เดินหน้าต่อไปตามอายุกับกุ๊กกิ๊ก เราก็คุยกันเรื่อยๆ ยังไม่ได้พัฒนารู้จักกันจากการทำงาน และก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ด้วยงานด้วยประสบการณ์หลายๆอย่าง เราไม่รีบร้อน ให้มันค่อยไปดีกว่า ถ้าวันเกิดหนึ่งเกิดอุบัติเหตุวันหนึ่ง เราก็มีเพื่อนพี่น้องกันได้ เดี๋ยวถ้าวันไหนโอเค รับรองบอกแน่นอน เมื่อถามถึงจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกับกุ๊กกิ๊ก หนุ่มเขตบอกว่าผมก็งงเหมือนกัน เพราะว่าเราทำงานและมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นล่าสุดสาวกุ๊กกิ๊กกชกรได้บินไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนๆ และได้ลงรูปอินสตาแกรมมีเห็นรูปคู่หนุ่ม ตาดีเห็นกุ๊กกิ๊กกชกร เปิดตัวแฟนที่ลอนดอน เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวย นางร้ายแวดแวดเจ้าประจำของช่องเจ็ดสีสำหรับกุ๊กกิ๊กกชกร หลังจากที่ผ่านเรื่องรักมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ลงตัว เพราะเป็นถึงระดับนางเอกแบบนี้ต้องขอเลือกหน่อยล่าสุดกุ๊กกิ๊กกชกรออกทริปไปเที่ยวรับลมหนาวจริงๆถึงลอนดอนกับกลุ่มเพื่อน แต่เอ๊ะมีตาดีเห็นว่าเธอเปิดตัวแฟนหนุ่ม แต่ไม่ได้เห็นหน้า โดยโพสต์คู่กันที่ลอนดอนด้วย สำหรับภาพคู่ที่เธอโพสต์ก็มีเพื่อนๆมาแซวกันมากมาย ว่าตัวจริงมาแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไร ปล่อยทริปเที่ยวกันไปตามปกติ เป็นนางร้ายประจำช่อง เจ็ด เอช ดี ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน บอกเลยว่าเธอตีบทแตกกระจุยแทบเดินตลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับกุ๊กกิ๊กกชกร ก่อนหน้านี้เธอผ่านเรื่องความรักมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ลงล็อกสักที แต่แล้วล่าสุดก็ดูเหมือนว่าหัวใจตอนนี้จะไม่โสดซะแล้ว และดูว่ารักครั้งนี้ก็จะแฮปปี้แบบสุดๆ ล่าสุดกุ๊กกิ๊กกชกรได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ งานนี้ถือโอกาสเปิดตัวแฟนหนุ่มลงอินสตาแกรมซะเลย โดยเธอโพสต์ภาพแบบไม่เห็นหน้าพร้อมทางระบุแคปชั่นว่าไอ้เต้าฟาร์มสุข